สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ทุกวันและตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่มาจากฟุตบอลโลก2คู่กับอีก1คู่จะมาจากลีกในสเปนโดยคู่แรกไปดูที่ฟุตบอลโลกรอบ16ทีมสุดท้ายก่อนในเวลา4ทุ่มตรงนะครับวันนี้ฝรั่งเศสครับจะเจอกับทางโปแลนด์โดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี 2011 เป็นโปแลนด์เอาชนะฝรั่งเศสได้ด้วยนะครับ1-0 ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับฝรั่งเศสชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดส่งท้ายรอบแรกแพ้ทางตูนิเซีย1-0ครับส่วนทางโปแลนด์ชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดก็แพ้ส่งท้ายรอบแรกเหมือนกันแพ้อาร์เจนตินา2-0นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับวันนี้ฝรั่งเศสเกมรุกจะมีทางคิเลียนเอ็มบัปเป้กับทางโอลิเวียชีรูนะครับส่วนทางโปแลนด์จะมีทางอาคาดิอุสมิลิกกับทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับในแนวรุกเหมือนกันต้องบอกสูสีมากๆนะครับฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกว่าพักตัวหลักมาเยอะเลยในเกม ส่งท้ายรอบแรกนะครับเพื่อจะมาลงเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลยเกมรุกพวกเขาหลากหลายมากนั่นคือจุดเด่นของฝรั่งเศสในชุดนี้นะครับส่วนโปแลนด์มาตรฐานค่อนข้างสูงครับเวลาเล่นกับทีมในระดับที่เป็น A หรือ B เนี่ยเขาแต่เวลาเจอกับทีมที่อยู่ในระดับ A บวกดูจะสู้ไม่ได้แล้วแพ้ค่อนข้างจะขาดด้วยนะฮะดูจากเกมล่าสุดที่แพ้อาร์เจนตินาได้เลยเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ฝรั่งเศสแข็งแกร่งครับแล้วก็ดูทางสภาพร่างกายฟิตกว่าทางโปแลนด์ที่ใส่มาในเกมล่าสุดในกับอาร์เจนตินาเยอะผมมองว่าฝรั่งเศสจะดีพอจะไปต่อครับด้วยการเอาชนะโปแลนด์ได้2-0ครับคู่ที่2เราไปที่เซกุนด้าสเปนกันในเวลาเที่ยงคืนตรงไปดูเอบานะครับทีมอันดับ5วันนี้จะเจอกับทางอูเอสกาทีมอันดับ10ครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเอบาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเอบาชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดแพ้ทางคาตาเกน่ามา2-1ส่วนทางอูเอสกาชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้สปอร์ติ้งกีคอนเสมอทางสปอร์ติ้งกีคอน0-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับวันนี้เอบาจะมีทางเซกิโออามาเลสกับทางกุสตาโวบรังโกในแนวรุกครับส่วนทางอูเอสกาจะมีทางเคนโตะฮาชิโมโตะปั้นเกมนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางเควินคาร์ลอสครับก็ต้องบอกเอบาอยู่ช่วงไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าแม้จะไม่ดีไงก็ตามแต่เวลาเล่นในบ้านพวกเขาไว้ใจได้นะครับส่วนทางอูเอสกาอยู่ในช่วงเชียร์ไม่ขึ้นนะครับพวกเขาแพ้มา2เกมติดๆแบบยิงประตูไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นดู แล้วเอบาเนี่ยเล่นในบ้านน่ากลัวมากครับไม่แพ้ใครมา8เกมติดผมเชื่อใจเจ้าบ้านดีกว่าคู่นี้ผมมองว่าเอบาจะเอาชนะอูเอสกาแบบไม่ยากครับ3-1ครับคู่สุดท้ายกลับไปที่ฟุตบอลโลกรอบ16ทีมสุดท้ายรอบน็อกเอาท์นะครับในเวลาตี 2ไปดูอังกฤษครับวันนี้จะเจอกับทางเซเนกัลโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับอังกฤษเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับเกมล่าสุดส่งท้ายรอบแรกเอาชนะเวลส์มาสบายๆ3-0ครับส่วนทางเซเนกัลชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดส่งท้ายรอบแรกเอาชนะเอกวาดอร์2-1ทำให้เข้ารอบนี้มาได้นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับวันนี้อังกฤษตรงกลางจะมีทางจูดเบลลิงแฮมครับหน้าเป้าแฮร์รี่เคนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับส่วนทางเซเนกัล จะมีทางมาดูลุมครับในตรงกลางในแนวตรงกลางนะครับหน้าเป้าจะเป็นทางบูไลเดียครับก็ต้องบอกว่าอังกฤษเหนือกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าเวลาเจอบอลที่ใส่พละกำลังมาเยอะๆเนี่ยมีปัญหาตลอดครับส่วนทางเซเนกัลก็อย่างที่บอกเลยนะครับเล่นแบบรู้ตัววันนี้แน่นอนนะครับไม่บุ่มบามใส่อังกฤษแน่ แต่ว่าด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเนี่ยน่าจะบดใส่อังกฤษแต่ว่าเมื่อมองไปที่ทางอังกฤษแล้วผมมองว่าการเข้าทำมีหลากหลายและผู้เล่นมีคุณภาพแทบจะทุกตำแหน่งนะครับและเชื่อว่าคุณภาพที่ดีกว่าเนี่ยจะทำให้อังกฤษผ่านเกมแบบนี้ไปได้นะครับถ้าจะคิดถึงการเข้ารอบลึกๆวันนี้อังกฤษต้องทำให้ได้และผมมองว่าจะทำได้ครับอังกฤษจะเอาชนะเซเนกัลได้2-0ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกในฟุตบอลโลก 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสครับจะชนะโปแลนด์ได้2-0ครับคู่ที่ 2 ที่เซกุนดาสเปนเอบาจะเปิดบ้านเอาชนะอูเอสกา3-1และคู่สุดท้ายครับอังกฤษจะเอาชนะเซเนกัลแบบยากหน่อยครับแต่ก็ผ่านได้ด้วยบักสกอร์2-0ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามดูฟุตบอลสนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ